ชีวิต คนที่สามพระครูสุเทพสิทธิคุณ คนที่สี่นางสุกัญญารัชชุสารติ คนที่ห้านางสุทินคุ้มไพโรจน์ คนที่หกนายสมชัยยกตรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พื้นเพเดิมบ้านเลขที่ ห้า ถนนสุริยวงศ์ ตำบลหายา อำเภอเมืองเชียงใหม่ การศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัดศรีสุพรรณ ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ระดับปวช วิทยาลัยเทคนิคภาคพยัพช่างโลหะ หน้าที่การงานท่านได้ปฏิบัติงานที่โรงงานยาสูบ หน่วยงานมาลาเรีย และบริษัทสร้างทางสายปายแม่แตง แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ การบรรพชา ท่านได้เข้าบรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเก้า ขณะอายุ ยี่สิบเก้า ปี ณ พัทธสีมาวัดศรีสุพรรณ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับฉายาธานิสโร จำพรรษาณวัดธาตุคำ หนึ่งพรรษา จากนั้นได้มาจำพรรษาที่วัดศรีบุญเรืองแห่งนี้ วิทยาฐานะ พศ สองพันห้าร้อยเก้า สอบได้นักธรรมตรี ณ วัดศรีบุญเรือง จังหวัดแพร่ พศ สองพันห้าร้อยเก้า ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์จำลองรักขิตศรีโล วัดศรีบุญเรือง จังหวัดแพร่ สามปี สมณศักดิ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี ณ วัด นครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม ณ วัดพระบาทมิ่งเมือง จังหวัดแพร่ หน้าที่การงาน ของท่าน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง รักษาการเจ้าอาวาสวัด ศรีบุญเรือง ตำบลหนองหอย อำเภอเมืองเชียงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นพระอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดศรีบุญเรือง พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นเจ้าคณะตำบลหนองหอย พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก่อตั้งสำนักเรียนนักธรรมวัดศรีบุญเรือง และอบรมนักเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ประจำตำบลหนองหอย พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นพระวินยาธิการพระศรีปริยานุรักษ์ แต่งตั้งเป็นคณะปกครองสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในเก้ารูป พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นผู้จัดการโรงเรียนวัดศรีบุญเรืองปริยัติศึกษา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นพระอุปัชฌาย์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระตรวจก